ฮัลโหลสวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาเล่นของเล่นกันนะคะ นี่เลยของเล่นของเรามีหลายตัวเลย จะเป็นของเล่นแบบของเล่นสัตว์แบบใส่ถ่านเดินได้นะคะ มาเริ่มจากตัวโอ้ยล้ม มาเริ่มจากตัวแรกเลยม้าลาย zebra ม้าลายสลิปจะอยู่ข้างล่างนะคะ ว้าวม้าลายพร้อมวิ่งแล้ว พร้อมยังพร้อมยัง let's go โอ้โหม้าลายวิ่งเร็วมาก อ่ะ อ่ายังมีตัวต่อไปนี่เลยไดโนเสาร์นะคะไดโนเสาร์ไดโนเสาร์สีเขียว อ่าแล้วยังมี elephant ช้าง ช้างตัวใหญ่นะคะ เอ้า ช้างไม่มีถ่าน เขาช้างใส่ถ่านสามก้อนถ่านไม่พอ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก่อนเลยแล้วกันนะ นี่ยังมีอีกหลายตัวเลย อ่า เอาเป็น buffalo นะคะ ควาย โอ้ควายเราวิ่งเร็วมาก อ่าแล้วยังมีนี่เลยไดโนเสาร์ตัวใหญ่นะคะไดโนเสาร์ไดโนเสาร์คอยาว ไปเลย โอ้ไดโนเสาร์ออกไข่ได้ด้วยนะคะ ดูสิ โอเค งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพื่อนๆฝากกดติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบาย